ขอบคุณครับ โอเคครับหยุดแค่นี้นะครับ
ดีค่ะเอาแค่นี้พอค่ะพอค่ะดีค่ะดีค่ะปากไม่เต็มเลยค่ะ สูงได้อีกไหมคะให้เห็นมวลเลยค่ะ สูงสุดมือเลยได้ไหมคะค่อยๆสูงสุดมือเลยค่ะ สวยค่ะสวย ดีค่ะ นั่น ค่ะค่ะดีค่ะสวย ถ้าเห็นป้ายซิกเซนสีลม แพนไปค่อยๆแพนค่อยๆแพน ค่อยๆ ค่ะ ค่ะแล้วแพนให้ครบเลยค่ะ ให้ครบเลยเป็นวงกลมกลับมาที่กำนันค่ะ ค่ะ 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 ดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับด้านซ้ายมือครับขอบคุณครับซ้ายมือครับ
คุณกนก
ลุงกำนันขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ22 ธันวาออกมาครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้เห็นสองข้างทางค่ะให้เห็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะบรรยากาศของพี่น้องประชาชน มารอลุงกำนันกันอย่างเนืองแน่น ขณะนี้ทีมของลุงกำนัน กำลังผ่าน
เราอยู่บริเวณ
เซ็นทรัลสีลม เก่า
ขอบคุณครับซ้ายมือครับลุงกำนันขอกราบขอบพระคุณครับ22 ธันวาวันอาทิตย์ออกมาครับออกมา
มานู่นมานู่นคนเป่านกหวีดเหลือง
จงคว้าชัยมาให้มวลไทย ความตายนั้นคือเราไม่กลัวเราไม่เกรง ใครมาข่มเหงเราจะสู้เราไม่ถอย เราจะสู้จนชีพลอยไทยจะต้องเป็นไทย เร็วเร็วมามาร่วมกันเดิน เรามาเดินเราประชาชน จงรวมใจ เดินเข้าไป จงคว้าชัยมาให้มวลไทย ความตายนั้นคือเราไม่กลัวเราไม่เกรง ใครมาข่มเหงเราจะสู้เราไม่ถอย เราจะสู้จนชีพลอย ไทยจะต้องเป็นไทย ช่วยร้องเลยนะครับช่วยร้องเลยนะครับขอให้กระหึ่มที่สุด สู้เข้าไป อย่าได้ถอย ว่าจะคอยเอาใจช่วย
ไป ท่ามกลางมวลชนซึ่งมารอคอย ขณะนี้เรากำลังเดินผ่านอาคารมานะพันธ์นะคะ ขวามือของเราเป็นโรงแรมฮอลิเดย์อินค่ะเรากำลังผ่านโรงแรมฮอลิเดย์อินขวามือเป็นฮอลิเดย์อินนะคะแล้วด้านหลังเป็นอาคารมานะพันธ์ พี่น้องประชาชนไม่เพียงแต่จะให้เงินบริจาคนะคะยังให้เครื่องดื่มขนมอีกค่ะ ดูสิคะ ดูความ popular ของลุงกำนัน เหมือนซุปเปอร์สตาร์เลยนะคะ แต่ไปด้วยเสียงโห่ร้องค่ะ แต่ไปด้วยเสียงนกหวีดและโห่ร้องของพี่น้องประชาชนที่มีต่อกำนันสุเทพเทือกสุบรรณค่ะ ไม่เพียงมีเงินยังมีขนมมาด้วยค่ะ มีให้ขนมมาอีก ดูเหมือนว่าแบบมวลชนนี่แบบดีใจอ่ะ
ทุกเป็นตึกที่มีพ่อค้าเพชรพลอยนะครับ
ขณะนี้เรากำลังจะผ่าน Holiday Inn ค่ะ มวลชนเต็มสองฝั่งเลยค่ะท่านผู้ชมคะ เรากำลังผ่าน Jewelry Trade Center Bangkok The Silom Galleria ค่ะแล้วก็ Holiday Inn ค่ะ ลุงกำนันนะคะทักทาย เรากำลังเดินผ่านโรงแรม Holiday Inn นะคะ ซ้ายมือนี่เต็มไปด้วยคน ขวามือนี่ก็คนเต็มไปหมดเลยค่ะ มวลชนหน้าโรงแรม Holiday Inn มากมายเหลือเกินมีพนักงานโรงแรมลงมาด้วยคุณรัตยา
ภาพประทับใจของเด็กน้อยเมื่อกี้เป่านกหวีดลุงกำนัน
สุดยอดเป็นลุงกำนันจริงๆค่ะ
จริงๆแล้วที่จริงควรจะเป็นปู่กำนันหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรวันนี้ก็เป็นขวัญใจค่ะ
ขวัญใจมวลมหาประชาชนจริงๆ
ตอนแรกจะอยู่เฉยๆพอลุงกำนันผ่านมาปุ๊บจะกรี๊ด
ซุปเปอร์สตาร์
สามทักษิณก็ทำไม่ได้ต่อให้สามทักษิณก็ทำไม่ได้
คุณคมสันมั่นใจ
ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วมั่นใจต่อให้โคตรทักษิณก็ทำไม่ได้แบบนี้
อย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วค่ะดูสิคะ คือมวลชนกลุ่มนี้เนี่ยรอลุงกำนันเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้อย่างน้อยก็มากกว่า3 ชั่วโมงเขายืนรอค่ะจนกว่าลุงกำนันจะเดินมาถึง
ขอบคุณนะครับ
อากาศเริ่มดีขึ้น
กราบขอบคุณพี่น้องทุกคนครับกำนันสุเทพขอกราบขอบพระคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปให้อ้าวหนูอ้าวให้ลุงให้ลุง
ขอบคุณมากลูก
คะ
พูดซิว่าทำไมเอามาช่วย
พูดอะไร
ฮะ
หนูไม่รู้จะพูดอะไร
หนูไม่รู้จะพูดอะไร แล้ว
กำนันสู้ๆ
ทำไมหนูดูบลูสกายเปล่าที่บ้านอ่ะ เหรอ
พ่อดู
พ่อดูเหรอคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะลูก
มวลชนแน่นไปหมดเลยค่ะยังแน่นอยู่ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านมาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้เรากำลังจะเดินผ่านแยกถนนสุรศักดิ์ค่ะเราใช้เวลาตั้งแต่ตอนเที่ยงเดินมาถนนสีลมครึ่งแรกเราใช้เวลาเที่ยงจนกระทั่งถึงบ่ายสองบ่ายสามนะคะเกือบ2 ชั่วโมงใน200 เมตรแล้วเราก็เดินต่อมาจากตึก ITF แยกนราธิวาสจนกระทั่งมาถึงเวลานี้สุรศักดิ์ค่ะ คนยังมากมายไม่ถอยเลยนะคะ ยังไม่ถอยลงเลยค่ะ
ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนครับกำนันสุเทพขอกราบขอบพระคุณครับ
แยกนี้ยกกล้องขึ้นเอาภาพสูงหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอภาพสูงหน่อยขอดูมวลมหาประชาชน
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่พลันพวกเราสู้ตายเอาสู้เข้าไป
ผู้คนไม่ลดน้อยถอยลง ตอนนี้เราผ่านฮอลิเดย์อินมาแล้วนะคะ
ขอบคุณครับกำนันสุเทพ
เป็นถนนมเหศักดิ์ สีลมสีลมตัดกับมเหศักดิ์
22 ธันวาคมอาทิตย์นี้ออกมา ช่วยกัน
กำนันสุเทพใช้วิธีการเดินชักชวนพี่น้องประชาชนค่ะ เห็นไหมคะ พนักงานที่ร้านเบอร์เบอรี่แบงคอก พนักงานธรรมดาก็ยังมีส่วนร่วม ในการที่จะออกมาต้อนรับขับสู้กับขบวนของลุงกำนัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราขบวนของลุงกำนันนะคะกำลังเดินตรงไปที่สีลม 21 ซอยสีลม 21 ค่ะ เห็นถุงไหมคะ เห็นถุงเงินไหมคะมาที่ถุงเงินหน่อยค่ะ เห็นถุงเงินนี่แบบ นี่คือถุงที่ 5 ใบที่ 5 แล้วนะคะเต็มๆอย่างนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กำนันสุเทพขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง
มีข่าวว่าศาลออกหมายจับธาริตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนกรณีที่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลค่ะ
ที่อายัดบัญชี
น่าจะเป็นในส่วนตรงนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดแต่แน่นอนว่าตอนนี้ถูกศาลออกหมายจับเรียบร้อย
ไม่อยากจะพูดว่าสมน้ำหน้าค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ต้องเรียกว่ากรรมตามทันจริงๆ
โสหน้าหน้าค่ะ
โสหน้าหน้า
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราผ่านสีลมซอย 21 แล้วค่ะ บนสีลมซอย 21 ประชาชนยังคับคั่งอากาศดีขึ้น แดดน้อยลง การเดินก็ยังเดินช้าๆไปเรากำลังจะตรงไปนะคะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้จะเป็นแยกใหญ่ค่ะ ตึกตรงหน้าของเราคืออัสสัมชัญบางรัก วันนี้ตอนนี้บนถนนสีลม ค่ะ ใช่ค่ะมีเด็กน้อยมาดูเด็กน้อยค่ะ เด็กยังขอถ่ายรูปเลยค่ะคิดดูแล้วกันว่าขวัญใจขนาดไหน
ลูกระวังคนเบียดลูกระวังคนเบียดลูกออกไปก่อนลูกออกไปให้เด็กออกก่อน เดี๋ยวเขาเบียดเด็กให้เด็กออกไปก่อนลูกออกไปก่อนลูกออกไปก่อน
ขวัญใจของคนทุกเพศทุกวัยค่ะขบวนของลุงกำนันสุเทพนั้นเนี่ยนะคะเดินเข้าสีลมขณะนี้กำลังอยู่ที่ซอยสีลม 23 ค่ะเขายังเดินหน้าต่อไปเป้าหมายคือเยาวราช เป้าหมายถัดไปคือเยาวราชค่ะ เยาวราชอยู่จากนี่ จะว่าไกลก็ไกลไม่ไกลก็ไม่ไกล ผ่านแยกมาแล้วนะคะเราผ่านแยกใหญ่มาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงจุดตัดด้านขวามือเป็นทางด่วน นะซ้ายมือเป็นทางด่วนด้านหน้าของเราคือโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาจากตรงจุดข้างหน้านี้ จากตรงจุดข้างหน้านี้เนี่ยเราจะไปทางไหนคะ ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาค่ะแล้วด้านหน้ามวลชนรออยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ โรงพยาบาลค่ะ เราผ่านโรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะ ตอนนี้เราผ่านจุดโรงพยาบาลเลิศศิลป์มีเจ้าหน้าที่พยาบาลแพทย์พยาบาลจากเลิศศิลป์ลงมาหมดเลยค่ะ
ออกมาหมดเลยครับ ทุกโรงพยาบาลครับทุกตึกครับทุกที่โรงเรียนโรงพยาบาล
เมื่อกี้กรุงเทพคริสเตียน
ใช่ครับออกมากันหมดครับ
ตอนแบบนี้นี่
เมื่อวานนี้ก็โรงพยาบาลมิชชั่นก็ออกมาโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับออกมากันหมดเลยครับ
แพทย์พยาบาลคนทำงาน
คุณวันจุฬาเมื่อกี้ก็ออกมาครับใช่ครับ
เต็มไปหมดเลยอาจารย์แพทย์ทั้งนั้นเลย
อาจารย์แพทย์ทั้งนั้นคนดีๆทั้งนั้นครับ
ใช่ค่ะแบบนี้ยิ่งรักอยู่ยาก
ครับ
อยู่ยากนอกจากหนากว่าแรดนะคะ
หนามากครับ
ค่ะมากค่ะ <laughs> เพราะถ้าไม่มากเราคงไม่เหนื่อยวันนี้
ครับผมใช่ครับ
เห็นบรรยากาศแล้วดูสิคะ ขวัญใจประชาชนจริงๆ
ขอบคุณครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เรากำลังผ่านบริเวณโรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะ ขณะนี้หยุดอยู่หน้าโรงพยาบาลเลิศศิลป์ มวลชนจำนวนมากเลยค่ะเบียดกันเข้ามา
นะครับอย่าออกกัน
เพื่อที่จะแย่งกันจับมือและบริจาค
พื้นที่หน่อยนะครับขอบคุณครับ
กำลังจะผ่านเลิศศิลป์แล้วนะคะ ขณะนี้เรากำลังจะผ่านโรงพยาบาลเลิศศิลป์
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เสียงลุงกำนันสู้ๆนี่ดังไปตลอดเส้นทาง เราผ่านเลิศศิลป์มาแล้วค่ะ ถัดไปของเรา คือด้านหน้า